ข่าวเด็ด789 บุญหลงสอนมวยเพื่อป้องกันตัว บุญหลงคงสวนภูรีสอร์ทได้สอนวิชาป้องกันตัวด้วยมือเปล่าด้วยวิชา muaythai ให้กับเพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนำไปใช้ในการต่อสู้เมื่อไม่มีอาวุธ หรือการเข้าประชิดข้าศึก ทั้งใช้หมัด ใช้เท้า ศอก โจมตีจุดสำคัญของข้าศึก และการป้องกันตัวจากการโดนโจมตีของข้าศึก ณ กรมรบพิเศษที่ 5 จังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านมา วันฉลองเตือนเพชรนินจา วันฉลองสจ.โต้งปาจีนออกลงเตือนน้องในค่ายเพชรนินจา ผ่านไลฟ์สดเฟซบุ๊กกรณีที่เพชรนินจาไม่กลับเข้าค่ายซ้อมมวยในช่วงที่ผ่านมา อยากให้น้องละอายใจบ้าง ที่ข่าวออกมาโทษทางค่าย เป็นต้นตอให้น้องหนีซ้อม ทั้งที่จริง ๆ แล้วน้องติดแฟน ทางค่ายให้ทั้งค่าตัวให้ทั้งอัดฉีด พร้อมเลี้ยงดูฝึกซ้อมอย่างดี อย่าว่าค่ายไม่ดี ถ้าที่นี่ไม่ดีอยู่ที่ไหนไม่ได้หรอก ผู้กองลันสารคามได้นำฟ้าประทานและโล่เงินเข้าขอพรจากพระอาจารย์ที่เคารพนับถือ พร้อมเปลี่ยนชื่อใหม่จากฟ้าประทานเป็นฉัตรชัยดาบลันสารคาม ซึ่งแปลว่าชัยชนะของนักรบชัยชนะของนักต่อสู้ ซึ่งฟ้าประทานนั้นฟอร์มบูดมานานหลายไฟต์แล้ว บัวขาวงานเข้าโดนเมียเรียกจดทะเบียนรับรองบุตร น้องเก๋ภรรยาบัวขาวบัญชาเมฆขวัญใจนักชกชาวไทย ออกมาเรียกร้องพร้อมกับทนายให้ทางบัวขาวจดทะเบียนรับรองบุตร และเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตรวัย5 ขวบ โดยเผยกับสื่อต่างๆว่าระยะหลังๆ บัวขาวไม่ติดต่อมาหาตนเลย และลูกก็ถามหาพ่อบ่อยๆ พอถามถึงค่าเลี้ยงดู ก็บอกกับตนว่ายังไม่มีเงิน แต่ตนเห็นในข่าวต่างๆ มันคนละเรื่องเลย จึงออกมาอยากให้ทางบัวขาวเซ็นรับรองบุตร และส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัว ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน